สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำสินค้ากลุ่ม Switching นะครับ หรือว่าตัวแปลงไฟ จากกระแส สลับเป็นกระแสตรงนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดหลายรุ่นนะครับ รายละเอียดสินค้าแบบนี้เลยฮะ มีช่อง terminal ต่อไฟที่เป็น Input Output ให้แบบนี้เลยครับ และที่สำคัญนะครับ สินค้ามีรายละเอียดบอกว่ามีขนาดกี่แอมป์ฮาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับสินค้า 12 โวลต์ DC นะครับ ขนาด 30 แอมป์ฮาวนะครับ แล้วก็ 20.8 แอมป์ 15 แอมป์ 10 แอมป์ 5 แอมป์ และ 3 แอมป์ ที่สำคัญนะครับผมสินค้านะครับ มีมกมาตรฐานแบบนี้เลยครับผม เห็นไหมฮะ สำหรับลูกค้า ที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะครับ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรายละเอียดสินค้านะครับได้ทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Shopee Lazada Line @ Facebook รวมไปทั้ง หน้าร้านถนนพุทธมณฑลสาย 5 ในแฟคทอรี่แลนด์ 2 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ